โอ้ สวยใช้ได้เลยนี่ เบอร์สอง เอาของ เดี๋ยวเดี๋ยวที่ผม เบอร์สาม เอาของออกได้ เฮ้ย
แหวะสภาพไม่ได้เลย ดี
เบอร์สามครั้งนี้ผมขอผ่านก่อนนะ ครั้งหน้าคุณช่วยแต่งหน้าแต่งตัวให้มันสมกับหน้าตาผมเลยนะแต่ครั้งเนี้ยคุณช่วยเอากล่องใส่ไว้เหมือนเดิมเถอะเฮ้ยผมเห็นแล้วหมดอารมณ์อ่ะ
แหม ฉันว่าคุณเนี่ยก็เอาตะกร้อครอบปากไว้หน่อยก็ดีนะคะ เก็บปากไว้กินข้าว
โอ๊ยไอ้โอ๊ยหน้าตายังกระสอบเดินได้ปากเสียอีก ทีนี้ก็เหลือแค่พวกคุณสองคนแล้วนะ แต่ว่าตอนเนี้ย พวกคุณต้องแข่งกันหน่อยนะ เพื่อที่จะได้คนหล่ออย่างผมมา
อุ้ย เขาเป็นไรอะ ฉันก็ไม่รู้ แค่ช่วยชีวิตตัวเองยังช่วยไม่ได้เลยเก่งแต่ปากจริงๆเลยนะ นี่ฉันว่าเรารีบหนีดีกว่าถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเราแย่แน่เลยอะไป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  โอ๊ย
คุณช่วยพูดให้ผมฟังนะ ผมขอโทษนะที่ก่อนหน้านี้มองคุณผิดไปอะ หรือว่าผมเริ่มชอบคุณ มากกว่าผู้หญิงโง่ๆสองคนนี้แล้วแหละ ผมว่าคุณควรได้รับจูบจากผมแล้วล่ะ
เออจริงเหรอคะ
จริงสิ ผมว่าคุณลองไปแต่งหน้าดูหน่อยไหม ผมจะได้รู้สึกดีขึ้น และมีอารมณ์จูบคุณมากกว่านี้
อือหือได้สิคะ งั้นคุณช่วยหลับตาก่อนได้ไหมคะ
ได้สิ
จูบเลยสิคะ
เฮ้ย ทำบ้าอะไรของแกวะ
นี่คิดว่าตัวเองหล่อเลือกได้นะ ในโลกนี้เนี่ยมันก็มีตั้งหลายสัญชาติแต่คุณเลือกที่จะเป็นคนชาติหมา ฉันว่าฉันต่างหากอะ ที่ต้องขอผ่านคุณ กล่องใบนี้เนี่ยมันก็เหมาะกับคุณดีนะ
โถ่เฮ้ย
อืมตั้งใจทำงานนะคะที่รัก
เดี๋ยวพี่รีบกลับมานะ
บ๊ายบายค่ะ เข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ
เอ้า ตาตำรวจอยู่ไหนวะ โอ้ยลืมอีกแล้ว ที่รักพี่ลืมบัตรตำรวจไว้อะไม่รู้ไปไว้ไหนอะ อ่ะ เสื้อใครวะ ไม่ใช่กลิ่นตัวเรานี่หว่า ทำอย่างนี้กับพี่ได้ไง เกิดเหตุปล้นบ้านที่หมู่บ้านลำดวน
เหตุปล้นบ้านที่หมู่บ้านลำดวน รับทราบ กำลังไป
ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่รีบส่งกำลังเสริมมาด่วน พวกยาโจร
อืมพี่ไปไหนนะ ฮัลโหลค่ะที่รัก
พี่ได้รับแจ้งมาว่าตอนนี้มีโจรมาปล้นที่หมู่บ้านเราอะพี่กำลังกลับนะ
ว่าไงนะ ตายแล้ว ผัวหนูกำลังจะกลับมาที่นี่
เอาไงต่อ
พี่ก็รีบไปใส่เสื้อผ้าสิไปเร็ว
โอ้ยเสื้อผ้าเสื้อผ้า จำได้ว่าอยู่ตรงนี้นี่มันหายไปไหนอะ
ใส่เสื้อนี้ไปก่อนเร็วเดี๋ยวจะไม่ทันแล้วพี่
เดี๋ยวนะจะไม่ซักเหรอทำไมมันแสบๆคันๆแบบเนี้ย
หลอกไม่มี โอ้รีบใส่ไปเลยไปเร็ว ผัวมันกำลังกลับมา
เอาไงต่อ
ไปรีบไปซ่อนเร็วซ่อนตรงนี้เลยนี่นี่นี่ไปเร็ว
ที่รัก เป็นไรไหมเนี่ย
หนูไม่เป็นไรเลยค่ะทุกอย่างเรียบร้อยดีมากหนูไม่เห็นใครเข้ามาเลยนะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
งั้นแสดงว่ามีคนแจ้งความเท็จเพื่อเอาคอนเทนต์แน่ๆเลยเนี่ย
จริงเหรอคะน่าโมโหมากเลยอะทำแบบนี้ได้ไงคิดว่าตำรวจว่างมากหรือไงเนี่ย
โอ้ยไม่ส่งไม่ใส่แล้วเว้ยทั้งคันทั้งแสบผิวไหม้หมดแล้วมั้งเนี่ย
จ้าจับมัน นี่ไงโจรที่รัก
ผมไม่ใช่โจรนะครับ
แต่ชุดเองมันใช่ว่ะไอ้หนุ่ม
นี่ก็ไม่ใช่ชุดผมครับคุณตำรวจเข้าใจผิดนะครับผม
ไปอธิบายในศาลดีกว่ามั้ง
ไปเออเดี๋ยวครับคุณตำรวจ มันทำบอกเขาไปสิว่าไม่ใช่โจรน่ะเดี๋ยว
พี่การคะคนนี้แหละค่ะที่เป็นโจรอ่ะหนูไม่รู้ว่ามันแอบขึ้นบ้านเราตอนไหนอะค่ะพี่รีบจับมันเข้าคุกเลยนะคะอันตรายมากเลยอะค่ะ
หนูหักหลังพี่เหรอ
โอเค เกมจบแล้ว จ้ะปล่อยตัวมัน
นี่ นี่ นี่พี่การปล่อยตัวมันทำไมคะมันเป็นโจรนะคะพี่ก็ต้องจับมันเข้าคุกสิ
แต่มันไม่ได้มาปล้นของอะไรในบ้านเรานี่ มันแค่เป็นชู้กับหนูเองไม่ใช่อ่ะ
อะไรนะ นี่พี่รู้เรื่องทุกอย่างแล้วเหรอ
ใช่
แล้วนี่พี่ทำกับหนูแบบนี้ได้ยังไง
เพื่อที่พี่จะได้ฟ้องหย่าหนูโดยที่พี่ไม่ต้องเสียอะไรเลยไง ถ้าพี่ปล่อยหนูไปเฉยๆเนี่ยหนูคงไปคบกับมันต่อแต่ตอนนี้เนี่ยมันคงรู้สันดานที่แท้ของหนูแล้วแหละ เอาตัวมันไปคุยต่อที่โรงพัก
นี่พวกคุณมาทำอะไรโต๊ะทำงานฉันเนี่ย
นี่โต๊ะทำงานเธอเหรอ แต่พอดีว่าดูเหมือนตอนนี้มันจะเป็นของฉันแล้วอะ
ชมพู่ก็บริษัทเห็นว่าเธอเนี่ยเพิ่งคลอดลูกมา ก็เลยให้ไปทำงานในตำแหน่งที่สบายกว่าไง
ตำแหน่งที่สบายกว่างั้นเหรอ
ชม บริษัทดีกับเธอขนาดนี้เนี่ยเธอต้องขอบคุณสิ อาตี้คะ เดี๋ยวหนูช่วยหางานตำแหน่งใหม่ ให้น้องชมเขาหน่อย
ได้เลยค่ะที่รัก นี่ชมพู่ฉันเข้าใจนะว่าช่วงเนี้ยเธออยู่ในช่วงให้นมลูกอะ่ะ คงลำบากน่าดูเลยสินะ งั้นฉันว่าเธอย้ายไปทำงานที่โต๊ะทำงานข้างห้องน้ำดีกว่าไหมจะได้สะดวกเธอไง
ดูดิ อดีตลูกน้องอย่างนัตตี้ เดี๋ยวนี้ขี่หัวเป็นเจ้านาย ชีวิตน่าสงสาร